ไปดูที่ศรีลังกากันบ้างนะครับ ตอนนี้ประชาชนจำนวนมากแห่เดินทางหนีออกนอกประเทศนะครับ ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจที่ส่อแววจะรุนแรงมากขึ้นครับ ชาวศรีลังกากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตเศรษฐกิจที่ยังไม่มีวี่แววจะฟื้นตัวได้ในเร็ววันนี้นะครับ โดยในช่วง ห้า เดือนที่ผ่านมามีการขอออกหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตใหม่เกือบ สามแสน เล่ม ซึ่งถือว่ามากที่สุดในรอบ หก ปี และมากกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง สาม เท่าครับถึงแม้ว่าการทำหนังสือเดินทางเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ แปดสิบหกถึงหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ก็คือประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาท แต่ชาวศรีลังกาก็เลือกที่จะจ่ายนะครับ โดยหวังว่าจะพาครอบครัวไปเจอสิ่งที่ดีกว่า เนื่องจากตอนนี้ประชากรกว่า ยี่สิบสอง ล้านคนกำลังขาดแคลนอาหาร ก๊าซหุงต้ม น้ำมัน และยารักษาโรคอย่างรุนแรง ขณะที่รัฐบาลก็ตั้งความหวังว่าการมาเยือนของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ อาจจะได้ข้อสรุปให้ศรีลังกากู้เงินเพิ่มเติมครับ